ชื่อชื่อรันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วยพี่ปูที่หน่วยพลังเพชรนะครับ เออไม่มีอะไรมากคือคำว่ารวยคำเดียว รวยก็คือมีตังค์นะคุณนายปูแนะนำมาครับ
แนะนำมา
ค่ะ
เป็นไง
สวยบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อธนาพรพงษ์เจริญค่ะ ทำงานอยู่บริษัทไทยสมิธพาเทคค่ะ เป้าหมายคืออยากรวยค่ะพี่จุ๋มแนะนำมาค่ะ
ขอเชิญครับขอเชิญฝั่งนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาชื่อพรนะคะอาตอนนี้เป็น manager อยู่โรบินสันสาขาอุดรธานีค่ะ เป้าหมายอยากรวยเหมือนทุกคนนะคะ พี่ปูเป้แนะนำมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวจุดฝั่งนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพัฒน์นเทศสงนะคะ ทำงานที่เป็นพนักงานบริษัทไทยสมิธพาเทคค่ะ เป้าหมายก็ อยากจะรวยเหมือนทุกคนค่ะ คนแนะนำมาก็พี่จุ๋มค่ะ
อ่าของผมฝั่งนี้นะครับอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจิตรพรศรีวิภานะคะ ตอนนี้ว่างงาน เป้าหมายก็อยากมีบ้านมีรถที่สำคัญ อยากรวย
ค่ะ ใครแนะนำมาคะ
พี่ปูเป้
อ่าพี่ปูเป้นะคะ
คุณทำเลยอย่างนี้ว่างงานด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อพัทรศยาหน้าค่ะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจบการศึกษาค่ะ แล้วก็เป้าหมายก็คืออยากรวย แล้วก็มีพี่หนูค่ะแนะนำมา
ท่านต่อไปเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพรแสงสว่างทำงานที่บริษัทออโต้อินเดียค่ะ เป้าหมายก็อยากรวยค่ะ ที่เป็นคน
ท่านสุดท้ายนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนีนะคะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ เป้าหมายก็คืออยากรวยอยากมีตังค์ค่ะ ที่ที่แนะนำมานะคะคือพี่หนู
อ่าหมดหรือยังน้องจุ๋ม
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมดเรียบร้อยแล้ว
น้องใหม่ของเราค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็